ชาวมังกรนะคะ เดือนนี้มีดาวที่มีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะ จรมาในเดือนนี้นะถึง4ดวงด้วยกันนะคะ ดังนั้นดาวเป็นเกษตราธิบดี4ดวงนะจะส่งผลดีในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะช่องของเราใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตรวจเช็คจากลัคนาราศีก็คือจะตรงและแม่นยำนะคะมากที่สุดนะ ดังนั้นใครที่ทราบลัคนาราศีรู้ว่าตัวเองเป็นคนลัคนามังกรดูคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ก็ดูตาม วันเกิดคือ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็พอจะดูได้เหมือนกัน หรืออยากจะดูตามอัธยาศัยนะคะ ก็เรียนเชิญได้สำหรับช่องของเราเป็นคอนเทนต์เรื่องของการพยากรณ์นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ ก็จะมีออกมาให้ฟังฟรีๆทุกเดือนนะคะ หากสนใจกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในเดือนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านะตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ และตัวเลขสีเหลืองเป็นดาวที่มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ในช่วง 1-15 กันยายนนะคะ มีดาวที่เป็นเกษตราธิบดีคือดาวอาทิตย์นะคะ1เลข1นะดาวพุธนะคะ เป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะคะ ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ดาวศุกร์ดาวเสาร์นะคะ ดาวประจำตัวของชาวมังกรก็คือดาวเสาร์นะก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยณปัจจุบันนะก็จะเดินถอยหลังจนคิดว่าสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนน่าจะถอยหลังเกือบสุดแล้วนะคะ ดังนั้น จะสิ้นสุดการถอยหลังก็ประมาณปลายเดือนกันยายนน่าจะเป็นคลิปหน้านะคะ ชาวมังกรที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะประสิทธิภาพการทำงานลดลง สมาธิอะไรลดลง หรืออยู่ในสภาวะของ การเจ็บป่วยทางร่างกาย ก็ถือว่าจะกำลังผ่านพ้นช่วงที่นะแย่ไปได้นะ เพราะว่าดาวก็จะย้อนกลับมามีกำลังที่ดีในลำดับต่อไปนะคะ ดาวเสาร์ในเดือนนี้นะคะ เล็งกับดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตก็จะมากระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะ บางคนก็เป็นอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้สัญชาตญาณมากขึ้นนะ มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ เรื่องของความคิดสัญชาตญาณไอเดียนะคะ นอกจากนี้ดาวพระเกตก็ยังมากระตุ้นในเรื่องของ อุปนิสัยบางอย่างของชาวมังกร เช่นความวิตกกังวลนะคะ ความรอบคอบหรือการมีความเครียดขึ้นมานะจากการที่คำนึงถึงเรื่องอนาคต หรือมีความเครียดจากการคิดถึงเรื่องในอดีตก็ได้มันแล้วแต่นะ หรือบางคนก็เป็นเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายจู้จี้จุกจิกอะไรแบบนี้ เห็นมีคนพูดเซ้าซี้มากก็จะแบบ อารมณ์ขึ้นง่ายนะคะ ก็คือโมโหง่ายอะไรเงี้ย ก็จะมากระตุ้นดังนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวมังกรก็จะต้องนะดูแลตัวเองนิดหนึ่ง ถ้าใครที่มีแนวโน้มคิดมากอยู่แล้วนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีความฟุ้งซ่านหรือว่า ความตึงเครียดในตัวเองอยู่ดีๆก็คิดให้มันเครียดซะงั้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีตัวกระตุ้นมาทำให้เกิดความเครียดเป็นพิเศษ นอกจากนี้ดาวพระเกตนะคะ ในฝั่งตรงข้ามก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ คู่ครองหรือคนรักเก่าอะไรเงี้ยที่ได้ผ่านแวะเวียนมาเจอหรือได้ยินข่าวคราวก็ได้อาจจะเป็นมิตรสหายเก่าก็ได้หรือว่ามีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางศาสนานะคะเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามนะพระอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรื่องของบางคนถ้าไม่พระไม่ศาสนาก็ไปในเรื่องของการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลมากขึ้นนะคะเกี่ยวพันกับอะไรที่เป็น ต่างชาติต่างภาษานะข้ามชาติอะไรแบบนี้ก็ได้นะดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์ของเรานะกำลังจะผ่านจุดที่อ่อนแรงไปแล้วนะดังนั้นก็ ในช่วงผ่านก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับดาวต่อมาที่เป็นเกษตรก็คือเลข6นะคะดาวศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนการงานและปุตตะนะคะเมื่อเป็นเกษตรส่งผลดีในเรื่องของการงานนะคะโปรเจกต์ที่คิดที่อยากทำมีโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมานะคะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทางการงานแบบว่า อะไรที่มีให้ทำอะนะช่วงนี้ก็ถือว่ามันยังพอทำได้ไปก่อนเพราะความที่มันเป็นเกษตรก็คือการมีงานทำอย่างเป็นจังหวะในช่วงเดือนกันยายนนะบางท่านที่ตกงานก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาให้ทำนะหรือว่าไปตั้งหลักตั้งฐานกับอะไรบางอย่างสำหรับผู้ที่มีกิจการส่วนตัวอยู่แล้วการงานในเดือนนี้นะคะก็ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนักนะมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวแต่ถือว่าเมื่อดาวศุกร์มีมาตรฐานดีทำให้การงานก็สามารถที่จะทำไปได้นะแบบที่มันยากแบบที่มันมีอุปสรรคแต่ก็ยังสามารถทำมันไปได้อยู่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะมันเป็นคู่ศัตรูกับตัวเราชาวมังกรนะความเป็นเส้นศัตรูอาจจะหมายถึงการงานที่ไม่ค่อยถนัดนะซึ่งดันทำได้ดีนะคะการงานที่ยังต้องเรียนรู้อีกอะไรเงี้ยหรืองานที่อยากได้อยากทำนะยังไม่มีวี่แววนะหรือยังไม่สำเร็จแต่สิ่งที่ต้องฝืนสิ่งที่ทำแล้วเหมือนแบบว่ามีความทุกข์ไปด้วยอ่ะ ก็กลับเป็นสิ่งที่ทำได้ดีนะคะสำหรับดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะก็เป็นเรื่องของบุตรหลานนะบางคนมีชีวิตหรือเรื่องของ การแก้ไขปัญหาบุตรหลานค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นเกษตรนะแต่มันก็อาจจะเป็นไปในทางดีว่าเราเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเป็นที่ปรึกษาก็ได้รวมถึงบริวารในเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคนะหากมีปัญหาหรือต้องแก้ไขบริวารถือว่าการพูดคุยกันนะการแก้ไขปัญหาจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับปุตตะยังหมายถึงเรื่องของ การเสี่ยงโชคลงทุนนะคะเนื่องด้วยดาว ศุกร์ของชาวมังกรเนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนนี้นะคะและราหูก็คือการเงินไปอยู่ในนี้ดังนั้นในเดือนนี้มีแนวโน้มว่าดวงชะตาคุณจะพลิกไปในจุดที่ว่ามีรายได้เข้ามาจากสิ่งที่นะเขาเรียกว่า หมายมั่นปั้นมือมาโดยตลอดนะคะณจุดนี้ถือว่าอาจจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะแบบคาดไม่ถึงแบบในขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองก็ยังยากอยู่นะแต่ตัวเรากลับมีช่องทางในการทำมาหากินนะคะมีช่องทางในเรื่องของลาภผลเข้ามานะปุตตะมันแปลได้ถึงเรื่องของ งานอดิเรกได้นะคะสิ่งที่ทำแล้วดูเหมือนไม่จริงจังนะสิ่งที่ลองศึกษาค้นคว้าดูแล้วมันกลับเป็นเงินเป็นทองได้ปุตตะหมายถึงคนอายุน้อยนะคะการทำอะไรที่ ต้องพึ่งพาคนอ่อนกว่านะถือว่าจะดีนะคะนอกจากนี้ปุตตะก็เป็นเรื่องของบางคนก็ริเริ่มในเรื่องของสัตว์เลี้ยงฟาร์มสัตว์เลี้ยงก็ได้เพราะปุตตะก็เป็นความหมายนี้ปุตตะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ อะไรที่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใส่ไอเดียลงไปนะน่าจะไปได้ดีในเดือนนี้อยู่นะคะเพราะว่าปุตตะเป็นเกษตรนะมีไอเดียเกิดขึ้นมีเรื่องใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นเกษตรด้วยอาทิตย์ของเราเป็นเจ้าเรือนมรณะเมื่อมรณะเป็นเกษตรเล็งอยู่ในเรือนเล็งกับเรือนการเงินนะแปลว่าคุณก็มีโอกาสในเรื่องการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศนะคะทางไกลถือว่าหลายจุดนะมุ่งไปในทางเนี้ยนะมรณะนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องการเดินทางการทางไกลการติดต่อกับคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอย่าง สังคมโซเชียลสังคมออนไลน์นะคะการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นไอเดียความคิดนะคะเปลี่ยนมาเป็นเงินทองนะหรือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะเรื่องของคริปโตเรื่องของการลงทุนเก็งกำไรนะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะมาเป็นเกษตราธิบดีในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะดาวอาทิตย์เล็งไปที่เรือนการเงินนะมีเงินจากสิ่งเหล่านี้เป็นคู่มิตรด้วยในขณะเดียวกันมรณะเป็นเกษตรก็ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนว่านะมีเงินเข้าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่สม่ำเสมอด้วยเหมือนกันก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นนะคะก็ถือว่ามีเข้ามีออกซึ่งดูแล้วสมดุลพอใช้ได้นะคะเพราะว่าองค์ประกอบในเรื่องการเงินในเดือนนี้นะถือว่าดีนะคะสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะคะเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะสวมหมวก2ใบในตำแหน่งนี้นะคะดาวพุธคือเลข4นะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอริและสุภะดังนั้นเมื่อสุภะนะก็คือความสุขความเจริญความก้าวหน้านะแสดงว่ามังกรจะต้องมีหนทางดีๆเกิดขึ้นนะคะความคิดต่างๆที่ทำไว้นะมันเริ่มมองเห็นหนทางเกิดขึ้น อาจจะมีโอกาสมีโชคลาภโชคดีนะคะจากเรื่องของ คนที่มาชักชวนทำงานก็ได้นะหรือว่าเรื่องของ แวดวงเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าของเรานะคะดาวพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยดังนั้นเรื่องของการเจรจาสื่อสารก็ค่อนข้างเยอะบางทีก็ มีเรื่องการลงทะเบียนเยอะนะมีเรื่องจะทำอะไรทีก็ต้องใช้เอกสารจริงๆในสมัยปัจจุบันเอกสารก็อาจจะแปลได้ถึงเรื่องของ ข้อมูลการแลกเปลี่ยนข่าวสารแต่ทีนี้มันมีความเป็นอริด้วยเมื่ออรินะคะเป็นมหาอุดนะการแก้ไขปัญหาก็มีเยอะด้วยนะคะปัญหามีเข้ามานะคะเรื่องของความยากอุปสรรคก็จะมีมาด้วยเพราะมันเป็น อริ และมันก็เป็นทั้งมหาอุดและเกษตรด้วย เรียกว่า จะได้อะไรมาก็ต้องเผื่อการแก้ปัญหา เผื่อการรอคอยนะคะ เผื่อการเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ด้วยดังนั้น ชาวมังกรก็มักจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องของดาวอังคารนะเป็นมหาจักรในภพสุภะอังคารเป็นลาภผลรวมถึงพันธุด้วยนะคะ อยู่ในภพสุภะดังนั้นนะเรื่องของการ ดูแลทางบ้านนะคะ ค่อนข้างอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้หยิบจับเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าความเป็นมหาจักรของดาวอังคารก็คือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยการออกแรงนะคะ การลงมือทำการแก้ไขปัญหาด้วยประสบการณ์อย่างโลดโผนนะคะ ไม่ใช่การทำธรรมดาดังนั้น มีเกณฑ์นะที่จะได้ลาภนะคะ แบบที่เราต้องเหนื่อยก่อนนะต้องผ่านการบุกบั่นฝ่าฟันเยอะนะคะ การทำอะไรก็มักจะต้องเชิงรุกนะนั่งเฉยๆไม่น่าได้นะสำหรับเดือนนี้นะคะ ความเป็นเกษตรเยอะๆของดาวในเดือนนี้ก็ส่งผลให้ว่าเราอินพุตมันเข้าไปเท่าไหร่มุดใส่ไป1ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือ1นะมันไม่ใช่ราชาโชคดังนั้น ความเหนื่อยแน่นอนมีอังคารเนี่ยเป็นถึงมหาจักรนะก็ต้อง เหน็ดเหนื่อยนะคะ ต้องใช้สมองเยอะใช้ความอดทนมากนะทั้งที่ดาวตัวเองยังเดินถอยหลังอยู่นั้น ถือว่าหลายจุดต้องฝืนตัวเองพอสมควรนะคะ นอกจากนี้นะคะ คิดอ่านทำอะไรลงทุนในเดือนนี้ก็พอลงได้แต่ว่านะคะ ก็มีจุดในเรื่องของวินาศนะที่เป็นดาวพฤหัสก็เล็งมาอยู่ในภพมรณะด้วยดังนั้นในจุดนี้นะคะ ก็เรามาระวังเรื่องของการสูญเสียเงินโดยเขาเรียกว่าความสะเพร่าความเผลอเรอนะหรือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแบบเนี้ยก็ต้อง รอบคอบสักนิดนึงในเรื่องของการเงินด้วยนะไอ้เรื่องดีก็มีเยอะอยู่นะคะไอ้เรื่องระวังก็ประมาณนี้นะคะสำหรับดาวการเงินยังอยู่ในเรือนปุตตะเหมือนเดิมสำหรับในเดือนนี้นะคะ ดาวบ้านของราหูที่ไปอยู่นะคือดาวศุกร์นะคะมีกำลังเป็นถึงเกษตรดังนั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ ตลอดครึ่งเดือนกันยายนนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะเป็นเรื่องดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวมังกรนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพี่น้องเพื่อนฝูงและความวินาศกำลังเดินถอยหลังอยู่ในการเงินนะคะกำลังจะเดินเข้ามาปะทะนะกับดาวเสาร์นะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้านะจะส่งผลกับชาวมังกรแน่นอนเพราะเป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลงนะคะ คู่ผกผันนะสิ่งที่คิดที่หวังไว้แผนการอาจจะต้องนะคะ มีการปรับเปลี่ยนได้อีกนะ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตพลิกชะตาเนี่ยของจริงน่าจะอยู่ในคลิปหน้านะคะ ในช่วงปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะคะสำหรับชาวมังกรนะครึ่งเดือนแรกนะ 1-15 กันยายนนะเหนื่อยนะคะ แต่ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า